สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูตุ๊กในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติตนเพื่อให้กระดูกและข้อต่อทำงานได้ปกตินะคะ นอกจากนั้นนะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษากระดูกและข้อต่อนะคะ เมื่อเกิดการบาดเจ็บด้วย กระดูกและข้อต่อนะคะ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะการเคลื่อนไหวของร่างกายในชีวิตประจำวัน ต้องใช้กระดูกและข้อต่อในการเคลื่อนไหว เด็กมาดูนะคะว่าพฤติกรรมใดบ้างที่ส่งผลเสียต่อกระดูกนะคะ พฤติกรรมแบบไหนนะคะ เรามาดูกันเลย หิ้วของหนักด้วยนิ้วนะคะ อันนี้ทำให้เกิด การนิ้วล็อกได้นะคะทำให้ผังผืดยึด ตามข้อนิ้วมือ ต่อมาค่ะ นั่งหลังงอหรือว่านั่งหลังค่อม ส่งผลให้มีการกดทับของเส้นประสาทสันหลังได้ การนอนขดตัว ทำให้กระดูกสันหลังงอหรือคดได้ เด็กๆนอนแบบไหนคะ สะพายกระเป๋าหนักเพียงข้างเดียวทำให้ไหล่ทำงานหนักอยู่เพียงข้างเดียว ส่งผลให้กระดูกสันหลังคดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กมีเป็นเป้นะคะ ต้องใส่ทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อมาค่ะ การนั่งไขว่ห้าง จะเกิดการทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ข้างใดข้างหนึ่ง ส่งผลให้กระดูกสันหลังคดได้นะคะ ต่อมาค่ะ การปฏิบัติตนเพื่อให้กระดูกและข้อต่อทำงานได้เป็นปกติ ต้องทำอย่างไงบ้างคะ 1. รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง และรับประทานให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะคะ 2. ค่ะ ออกกำลังกาย หมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี 3. ค่ะ ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะคะ ก็คือไม่ประมาท แล้วก็มีสติรอบคอบ ระมัดระวังทุกๆกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นนะคะ หรือว่าการทำอะไรก็ตาม 4. ค่ะ พฤติกรรมนะคะ ต้องระวังว่าไม่เอี้ยวตัวแรงหรือบิดข้อต่อแรงๆนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ การยกของหนักอย่างถูกวิธี ต้องไม่ฝืนกำลังตนเองนะคะ ไม่ยืนก้มหลังแล้วยกของนะคะ แบบก้มตัวลงไปแล้วยกของขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เรามาดูวิธีการยกของให้ถูกวิธีกันนะคะ ให้เรานะคะย่อตัวลงไป เพื่อยกของนะคะ แล้วก็ยืดตัวขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวตรงแล้วก็เดินยกสิ่งของสิ่งนั้นไปนะคะ ต่อมาค่ะ สาเหตุของการบาดเจ็บกระดูกและข้อต่อเกิดจากอะไรบ้างคะ สาเหตุที่เกิดขึ้นได้ก็ได้จากการเล่นกีฬา การออกกำลังกาย อุบัติเหตุและพฤติกรรมค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าการเล่นกีฬาจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของกระดูกและข้อต่อได้อย่างไร ระหว่างการเล่นกีฬานะคะ อาจ เกิดการบาดเจ็บระหว่างการแข่งขันนะคะ ประเภทกีฬาที่ต้องปะทะกันอย่างนี้นะคะ 2 ค่ะ เกิดจากการออกกำลังกายที่ไม่ถูกวิธี หรือใช้น้ำหนักเกินกำลังของตนเอง 3 ค่ะ ไม่ระมัดระวัง นะ เกิดความประมาทและก็ความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุต่างๆได้ ส่วนพฤติกรรมอื่นๆนะคะในข้อ 4 เกิดจากการอาหารการกิน ชอบเล่นโลดโผนหรือว่าเกิดจากความซุกซนนั่นเอง เมื่อกระดูกของนักเรียนเกิดการบาดเจ็บจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะ การดูแลรักษากระดูกและข้อต่อเมื่อเกิดการบาดเจ็บนะ จะมีอาการนะคะก็คือกระดูกหัก จะมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุ จากการเล่นกีฬาหรือจากการออกกำลังกาย อาการนะคะก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวบริเวณนั้นได้ พบปลายกระดูกหักออกมา เกิดอาการปวดหรือบวมนะคะ การดูแลรักษานะคะก็ต้องห้ามเคลื่อนไหวบริเวณที่บาดเจ็บ ประคองบริเวณที่บาดเจ็บให้อยู่นิ่ง ประคบเย็นเมื่อมีอาการบวม เคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นสามารถใช้ผ้าสามเหลี่ยมได้ วิธีการป้องกันค่ะ ต้องไม่ประมาท มีความระมัดระวัง แล้วก็ควรจะศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าเกิดอาการข้อเคล็ดหรือข้อเคลื่อนนะคะ สาเหตุนะคะก็เกิด จากข้อต่อบริเวณนั้นถูกบิด พลิกหรือแพลงไป เพราะอาจจะเกิดจากการพลัดตกจากที่สูงนะคะ หรือว่าเดินไปแล้วพลิกอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาการก็คือมีอาการบวม มีอาการปวดนะคะ ถ้ากดจะยิ่งเจ็บมาก ข้อต่อบริเวณนั้นจะเคลื่อนไหวไม่ได้เลย การดูแลรักษานะคะ เคลื่อนไหวบริเวณที่บาดเจ็บให้น้อยที่สุด ประคบเย็นหากมีอาการบวม แล้วก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ การดูแลรักษานะคะ ก็ประคบเย็นพันผ้า แล้วก็ใช้ผ้าสามเหลี่ยมประคองไว้จนกว่าจะได้พบแพทย์นะคะ สรุปเลยนะคะ การปฏิบัติตนให้ข้อต่อและกระดูกทำงานเป็นปกติ 1. ต้องรับประทานอาหารให้ถูกต้องนะคะ ห้าหมู่ ต้องมีการออกกำลังกายให้ถูกวิธี ระมัดระวังความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูบริบทของร่างกาย แล้วก็สุดท้าย อย่ายกของหนักนะคะ ถ้ายกก็ต้องยกแบบถูกวิธีด้วย ต่อมาค่ะ สรุปสาเหตุของการบาดเจ็บของกระดูกและข้อต่อ เกิดจากการเล่นกีฬา เกิดจากการออกกำลังกายที่ไม่ถูกวิธี เกิดจากอุบัติเหตุ และพฤติกรรมอื่นๆนะคะ มาถึงภารกิจนะคะเด็กๆวันนี้ให้เด็กๆนะคะนำข้อความในกล่องด้านล่างตรงนี้นะคะ มาเติมในแผนผังความคิด แผนผังความคิดจะมีอยู่ 2 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดที่1นะคะ สีเหลืองๆตรงนี้เป็นการปฏิบัติตนให้กระดูกและข้อต่อทำงานได้เป็นปกติค่ะ ส่วนชุดที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสาเหตุของการบาดเจ็บกระดูก และข้อต่อนะคะ คือต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะ มีด้วยกัน 4 ข้อนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถลากนะคะไปเติมได้เลยนะคะ ในแต่ละแผนผังความคิด แล้วก็ส่งผลงานกลับมาให้ครูตุ๊กตรวจนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ